เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีแฟนๆ
One piece, one, one piece.
ทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับในวันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับที่จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับประเด็นย่อยๆสักนิดหนึ่งเหมือนเป็นมุมคุยเล่นนะครับเพราะว่าในส่วนนี้เนี่ยคือผมกำลังทำคลิปเกี่ยวกับสถานการณ์ในตอนล่าสุด หนึ่งพันแปดสิบ นะครับที่ยังเหลือฝั่งหนวดดำนะที่เรายังไม่ได้มาเจาะตื้นกันแต่ทีนี้พอผมทำในส่วนของผลปีศาจนะครับของชิริวไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยเนื้อหามันก็เริ่มงอกขึ้นงอกขึ้นจนรู้สึกว่ามันหลุดประเด็นไปแล้วก็คิดว่าเฮ้ย เราหยิบประเด็นอันนี้มาคุยกันแยกออกมาเลยดีกว่าจะได้พูดได้เต็มๆนะครับก็เลยเกิดเป็นคลิปนี้ขึ้นมาส่วนคลิปของฝั่งหนวดดำก็ยังทำอยู่นะครับจะตามมาเร็วๆนี้อันนั้นค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับยังไม่เสร็จดีแต่ว่าอันนี้เนี่ย passion ในการอยากทำอยากคุยเนี่ยมันมาเต็มกว่านะครับนั่นก็คือเรื่องราวในส่วนของอดีตของหนวดดำนะครับสมัยที่ยังอยู่กลุ่มโจรสลัดหนวดขาวจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผลปีศาจที่เขาพูดคุยกันแล้วก็เรื่องแผลเป็นที่ตาซ้ายของแชงผมแดงนะครับคือเรียกว่าเป็นพลังผลปีศาจที่มาแชลดีทีชโจรสลัดหนวดดำมีความหลังตั้งแต่ในยุคแรกนะครับก่อนที่เขาจะออกอัลบั้มมาทำวงบอยแบนด์ของตัวเองอย่างกลุ่มโจรสลัดหนวดดำนั่นแหละครับ ย้อนไปในสมัยหนวดดำยังอยู่กลุ่มหนวดขาวนะครับกลุ่มโจรสลัดที่ได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดในโลกณตอนนั้น เป็นเรื่องในช่วงที่หัวหน้าหน่วยที่สี่อย่างซัชนะครับยังมีชีวิตอยู่จะเป็นเหตุการณ์ตอนที่เอสนะครับและหัวหน้าหน่วยซัชกับทีชเนี่ยกำลังนั่งฉลองกันในร้านเหล้าหลังจากที่ขับไล่โจรสลัดเถื่อนสำเร็จจะมีช่วงที่เขานั่งคุยกันตั้งแต่ช่วงที่เอสเล่าให้ฟังนะครับว่าตอนที่เขายังเป็นลูกี้ค่าหัวมากกว่าร้อยล้านแล้วก่อนจะมาเจอกลุ่มหนวดขาวเนี่ยตอนที่เขาผ่านเกาะเงือกและเข้ามาในโลกใหม่เขาเคยไปพบกับผมแดงมาครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าอยากจะรู้ว่าคนที่เป็นผู้มีพระคุณของน้องชายเขาหรือคนที่ลูฟี่เคารพนับถือมากๆเนี่ยเป็นคนแบบไหนและก็บวกกับเรื่องราวในเล่มที่หกสิบนะครับที่เอสเคยบอกกับมากิโนะไว้ตอนที่ไปขอให้มากิโนะสอนมารยาทกับวิธีทักทายว่าตัวของเอสเนี่ยเขาอยากจะเจอผมแดงสักครั้งเพื่อขอบคุณเขานะครับในสิ่งที่แชงค์ทำให้กับลูฟี่จุดนี้ขอพานอกเรื่องนิดนึงนะครับคือผมชอบมากเลยนะครับเพราะว่าหลังจากที่เอสเรียนมารยาทจากมากิโนะแล้วเนี่ยพอโตขึ้นมาจะเห็นว่าเอสเนี่ยเป็นคนที่มีมารยาทแล้วก็สุภาพมากๆนะครับเวลาที่พบเจอผู้อื่น เรียกได้ว่ามากิโนะนี่สอนดีจริงๆโอเคซึ่งในตอนเด็กนั้นเนี่ยเอสตั้งใจว่าจะไปเจอกับผมแดงแล้วเขาก็หาผมแดงเจอจนได้นะครับพวกเขาก็ได้นั่งฉลองแล้วก็พูดคุยกันถูกคอมากๆตัวของแชงค์นั้นดีใจจนแขนงอกออกมาข้างหนึ่งอันนั้นไม่เกี่ยวทีมอนิเมะเขาลืมมีบทสนทนาหนึ่งที่ผมชอบก็คือตอนที่เอสเล่าให้พวกทีชกับซัสฟังนะครับว่าเขาได้นั่งคุยกับผมแดงและเขาก็เคยถามเรื่องแผลเป็นที่ตาซ้ายของผมแดงนะครับแล้วแชงก็ตอบมาว่าเป็นฝีมือของคนในกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวน่ะเอสในตอนนี้ที่ได้เจอกับกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวแล้วก็เลยถามว่าใครมันเจ๋งขนาดนั้นวะน้า แต่ตัวของซัสเองเนี่ยขนาดเป็นหัวหน้าหน่วยก็ไม่รู้นะครับเอสก็เลยแปลกใจว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องดังในกลุ่มหรอกเหรอนึกว่าทุกคนจะรู้ซะอีกเพราะว่าถึงขนาดฝากรอยแผลไว้บนหน้าของผมแดงคนนั้นได้นี่ถ้าเป็นใครในหัวหน้าหน่วยนี่ก็น่าจะเป็นเรื่องใหญ่เลยนะ ทีชนายเป็นคนเก่าคนแก่นี่พอจะรู้บ้างไหมทีชก็บอกว่าฉันเนี่ยแหละ พอตอบแบบนั้นทุกคนก็เงียบไปสักพักนะครับแบบหืม ก่อนที่ทีชจะบอกว่าล้อเล่นนะทุกคนก็เลยเอ้าปะโถเอ้ยและซัดเนี่ยก็ชวนเปลี่ยนเรื่องคุยนะครับเป็นถามถึงเรื่องรอยสักเอสอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ลากยาวมาถึงเรื่องของลูฟี่นะครับเพราะว่าอันนี้คือเราเห็นมาตลอดเนาะว่าเอสเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะเห่อน้องชายมากนะครับเวลาไปเจอกับใครก็จะเล่าเรื่องของน้องชายให้ฟัง ในส่วนตรงนี้เอสก็เล่าเรื่องของลูฟี่ให้ทุกคนฟังนะครับแล้วก็มีตรงที่บอกว่าน้องฉันเนี่ยกินผลปีศาจเหมือนกันนะซัชก็เลยเข้าเรื่องผลปีศาจเลยว่าจะว่าไปกลุ่มเราก็มีคนกินอยู่หลายคนเลยนะทั้งพ่อใหญ่หนวดขาวทั้งมันโก้เอยโจสเอยแล้วเขาก็เลยคุยกันเรื่องผลปีศาจต่อนะครับซัชก็บอกว่าในกลุ่มหนวดขาวเนี่ยมีกฎว่าคนที่เจอผลปีศาจจะกินมันก็ได้หรือว่าจะขายมันก็ดีถ้าขายเนี่ยก็ได้เงินหลายร้อยล้านแต่ว่า ถ้าเป็นไปได้ฉันอยากกินมากกว่าถ้าพูดถึงผลปีศาจที่อยากกินเนี่ยฉันอยากกินผลไฟของนายนะเอสเอสก็เลยอยากรู้ว่าอ้าวทำไมอยากกินผลไฟล่ะ ซัชก็เลยบอกว่าในฐานะกุ๊กประจำเรือนะมีดคือจิตวิญญาณของกุ๊กและก็เปลวเพลิงเนี่ยก็เหมือนคู่ครองชั่วชีวิต ฉันเห็นมือของนายปล่อยไฟออกมาได้เนี่ยมันน่าอิจฉาชะมัดเลยสามารถบังคับไฟให้เบาแรงแค่ไหนก็ได้อิสระเอสก็เลยอ๋ออย่างนี้นี่เองคือถ้าเป็นไปได้เขาก็อยากแบ่งให้นะแต่ว่าตัวเขาเนี่ยกินผลนี้เข้าไปแบบไม่รู้ตอนลอยไปติดอยู่ที่เกาะร้างน่ะผลปีศาจนะมันมีได้แค่ผลเดียวในโลกนะตอนนั้นนะซัชมันคงเป็นไปไม่ได้ล่ะทีชได้ยินอย่างนั้นก็เลยเสริมว่าอ๋อถ้าอยากจะกินผลเมละเมละให้ได้นะแล้วก็มีแต่ต้องฆ่าเอสยังไงล่ะถ้าผู้ใช้พลังตายไปเนี่ยผลปีศาจนั้นมันจะไปเกิดใหม่ที่ไหนสักแห่งในโลกอีกรอบหนึ่ง ทุกคนก็ยิ้มเจือนนะครับและซัดก็บอกจะบ้าหรอฉันไม่มีผลที่อยากกินจนถึงก็ต้องฆ่าใครเพื่อชิงมาหรอกนะใครมันจะไปเลวขนาดนั้นละจริงไหมทีช พวกเขาก็คุยกันต่อเรื่องผลปีศาจ ซัชก็มานั่งเลือกนะครับว่าเออถ้ามีผลเยือกแข็งเนี่ยก็ดีนะจะได้เป็นตู้เย็นเคลื่อนที่ไปเลยก็มีคนกินไปแล้วอาโอคิยิไงอ๋อระดับพลเรือเอกเลยทีเดียวหรือว่าผลใบมีดก็ดีนะไม่สิเหมือนจะมีนักฆ่าชื่อดังคนหนึ่งกินไปแล้วจนกระทั่งมีคำถามคำถามหนึ่งนะครับถามว่าแล้วนายล่ะทิชนายอยากกินผลปีศาจแบบไหน ทิชเนี่ยก็หยุดคิดไปสักพักหนึ่งนะครับก่อนที่ซัชเนี่ยจะดักคอว่าอ้าฉันรู้แล้วผลนั่นละสิทีชก็เลยบอกเฮ้ยรู้ได้ไงเนี่ยเอ๊ะก็งงอะไรวะมึงคุยอะไรกันผลอะไร ซัชก็เลยพูดต่อนะครับว่าแม่มันก็ต้องผลสุเกะสุเกะในตำนานยังไงเล่า คนที่กินเข้าไปก็จะกลายเป็นมนุษย์ล่องหนไงล่ะเอสก็ตกใจว่าเฮ้ยมันมีผลแบบนั้นอยู่ด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหเจ๋งเลยส่วนทางทิชเนี่ยก็หัวเราะนะครับบอกว่าแหมความแตกซะแล้วซัชนายนี่มันรู้มากดีจริงๆเออพวกรู้มากเนี่ยมันจะตายไวนะเดี๋ยวเดี๋ยวอันหลังผมเติมเองซึ่งในส่วนนี้นะครับเราจะเห็นว่าทีชเนี่ยเหมือนจะทำเป็นตกปากรับคำของซัชไปส่งๆแต่ว่าเขาก็พูดจริงทำจริงนะครับ เพราะว่าหลายปีให้หลังนะครับเขาก็ไปหาพลังผลปีศาจของผลล่องหนสุเกะสุเกะมาได้จริงๆและก็ไม่ใช่เพื่อความโรแมนติกของผู้ชายด้วยนะแต่เป็นการชิงพลังมาเพื่อทำให้ชิริวนักดาบสุดโหดของเขาเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นไปอีกนะครับ และเรื่องที่ฆ่าคนเพื่อแย่งผลปีศาจมาเนี่ยที่ทีชพูดเนี่ยเขาก็ทำจริงนะและทำกับซัสด้วยซึ่งเรื่องราวที่เอสซัสและทีชเนี่ยคุยกันนะครับเป็นเนื้อหาจากเนื้อเรื่องหลักที่มีเขียนแยกไปในส่วนของ เอส นะครับใน One Piece Novel S เล่มสองนะครับที่มีออกมาสองเล่มนะครับที่จะเล่าถึงเรื่องราวต่างๆในมุมของ เอส และ Deuce แห่งกลุ่มโจรสลัดสเปดนะครับโดยมีการตีพิมพ์ลงในนิตยสาร One Piece Magazine ก่อนที่จะมีการรวมเล่มมาขายเราอีกทีซึ่งเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยถูกเขียนลงใน novel แล้วก็ออกมาให้แฟนๆ One Piece ได้อ่านกันราวๆครึ่งปีนะครับก่อนที่ในมังงะ One Piece เนี่ยจะเขียนถึงผลสุเกะสุเกะของกลุ่มหนวดดำว่าชิริวเป็นคนได้พลังนี้ไปจากการฆ่าผู้ใช้ผลปีศาจคนก่อนอย่างอับซาลอมซึ่งพลังผลปีศาจของผลสุเกะสุเกะนี่ก็เป็นหนึ่งในพลังที่หนวดดำต้องการไว้จริงๆนะครับคือหมายถึงต้องการให้มันมีในกลุ่มนะครับไม่ใช่ว่าเอาไว้กินเอง และก็อีกผลหนึ่งเนี่ยก็คือผลเมละเมละนะครับที่หนวดดำเนี่ยอยากได้มาไว้ในกลุ่มถึงได้ส่งพรรคพวกตัวเองอย่างจีซัสเบอร์เจสนะครับไปชิงมาที่ศึกคอริดาโคลอสเซียมแต่ว่าอันนั้นล้มเหลวนะครับเพราะว่าดันมีซาโบหมายเลขสองของคณะปฏิวัติปรากฏตัวออกมาแล้วก็แย่งกินผลนั้นไปแทนเพื่อสานต่อเจตนารมณ์แห่งไฟของเอสภายหลังพออกหักจากผลเมละเมละไปเนี่ยเบอร์เจสก็เลยได้ผลจอมพลังอย่างผลลิคิลิคิมาแทนซึ่งดูลักษณะเนี่ยเหมือนจะเพิ่งได้มาไม่นานนะครับเพราะในตอนที่สู้กับพวกกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดของลอเนี่ยมันจะดูตกใจแล้วก็อึ้งแล้วก็เห่อพลังใหม่ของมันอยู่เลย ส่วนผลปีศาจในอดีตที่ทีชวาดหวังไว้เป็นหลักเลยและตั้งใจว่ายังไงก็จะต้องกินมันเองให้ได้นะครับก็คือผลยามิยามิหรือผลความมืดที่เขาได้มาจากการฆ่าหัวหน้าหน่วยซัชและก็ชิงพลังมานั่นเองนะครับเพราะว่าตั้งแต่ในตอนที่เขาอ่านเจอในหนังสือเนี่ยเขาก็อยากได้มาตลอดและตัวเขาวางแผนไว้ตั้งแต่แรกแล้วในการปูทางสู่ความยิ่งใหญ่นะครับมันจะต้องเริ่มจากการได้ผลไม้ปีศาจอันนี้มาก่อนและการที่ได้เข้ากลุ่มโจรสลัดที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเนี่ยย่อมมีโอกาสเจอผลปีศาจระดับนี้มากกว่าการเป็นโจรสลัดทั่วไปเขาก็เลยมาอาศัยร่มเงาของหนวดขาวตั้งแต่สมัยตอนที่ทีชยังเด็กๆแล้วก็ใช้ดราม่าน่าสงสารเข้าช่วยนะครับซึ่งก็เป็นไปตามคาดเพราะในที่สุดก็เจอผลยามิยามิเข้าจนได้แต่ว่าคนที่ได้ผลนี้ไปก่อนเนี่ยดันไม่ใช่เขานะครับแหมคนอุตส่าห์ตามหามาทั้งชีวิตพลีซัชมันดันได้ไปนี่ก็ต้องชิงกันมาแบบนี้แหละ และหลังจากนั้นหนวดดำเนี่ยก็หนีออกจากกลุ่มหนวดขาวไปนะครับแล้วก็ไปเริ่มต้นสร้างความยิ่งใหญ่ทิ้งความแค้นไว้ให้กับเอสนะครับว่าโหนี่มึงฆ่าคนในกลุ่มเดียวกันแถมยังเป็นระดับหัวหน้าหน่วยด้วยเอสก็ต้องตามล่าหนวดดำนะครับส่วนอีกผลหนึ่งที่เขาหมายปองเอาไว้ว่าจะต้องครอบครองมันเองให้ได้อีกผลหนึ่งก็คือผลกุละกุละนะครับของพ่อใหญ่หนวดขาว ผลปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุดในสายพารามีเซียนั่นเองนะครับมีพลังสูงมากถึงขนาดที่ว่าทำลายโลกได้ แล้วทีชเนี่ยก็ทำได้จนได้ด้วยการชิงพลังเอามาจากหนวดขาวในมารีนฟอร์ด ซึ่งเรียกได้ว่าผลปีศาจที่ทีชเพ่งเล็งไว้ในอดีตนะครับจะมาจากคนรอบตัวเขาซะส่วนใหญ่หรือว่าคนที่เคยพูดถึงประมาณว่าปูไว้แล้วนะครับขนาดผลฮิเอะฮิเอะหรือผลเยือกแข็งในบทสนทนาระหว่างซัชทีชและเอสเนี่ยปัจจุบันเจ้าของผลปีศาจผลนี้อย่างคุซันนะครับหรืออดีตพลเรือเอกอาโอคิยิเนี่ยก็มาอยู่กลุ่มเดียวกับหนวดดำเสียด้วยทีนี้ในส่วนของพลังผลปีศาจที่หามาได้เพิ่มในช่วงหลังเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่มีประโยชน์กับลูกทีมของเขาและก็ทำให้กลุ่มนี้เนี่ยดูแข็งแกร่งแบบชั่วร้ายขึ้นไปอีกนะครับส่วนผลปีศาจผลเมโลเมโลของแฮนค็อกเนี่ยที่หนวดดำพยายามจะไปชิงมานะครับบน อเมซอนลิลลี่เนี่ยอันนี้ไม่ใช่ว่าหนวดดำเขาอยากได้ไว้ใช้เองนะครับอันนั้นมันจะเซ็กซี่เกินไปแต่หนวดดำเนี่ยมันบอกไว้ในตอนนั้นนะครับว่าไอ้พลังของผลเมโลเมโลเนี่ยมันเป็นตัวปัญหาสำหรับเขาเพราะว่ามันรับมือได้ยากก็เลยจะชิงพลังนี้มาเก็บไว้ดีกว่า คือยังไงก็คิดได้แค่ว่าหนวดดำอยากจะได้พลังนั้นมาเก็บไว้ก่อนคือคงจะไม่ได้ให้ลูกเรือในตอนนั้นกินนะครับเพราะว่าแคทเธอรีนาดีวอนเนี่ยก็มีพลังผลปีศาจอยู่แล้วคือผลจิ้งจอกเก้าหางนะครับส่วนวาสโก้ช็อตถึงแม้ในตอนนั้นจะยังไม่ได้มีการเปิดเผยว่าเขากินผลปีศาจแล้วที่เป็นผลเหล้าก็คงไม่มีใครคิดว่าหนวดดำจะให้วาสโก้ช็อตกินผลเมโลเมโลหรอกถูกไหม คือก็น่าจะเก็บใส่ผลไม้ที่เตรียมมานะครับแบบที่เบอร์เจสเนี่ยมันเคยเตรียมไว้ในภาคเดสโรซ่านั่นแหละครับหอบมาเต็มกระเป๋าหลังเลยเออแต่ตอนนั้นก็ขำดีนะคือถ้าเรามาคิดเล่นๆกันนะครับตอนที่เบอร์เจสเนี่ยมันควักมีดมาจะฆ่าลูฟี่ที่ร่อแร่อยู่บนหลังของแก๊สโคศกประจำคอลอสเซียมในตอนนั้นเพื่อชิงพลังผลปีศาจของลูฟี่มาซึ่งโอเคมันรู้ว่าจุดอ่อนของยางเนี่ยคือของมีคมนะครับแต่ยังไงลูฟี่ก็ไม่น่าจะเสียท่าด้วยของแบบนั้นอยู่แล้ว เอ๊ะหรืออาจจะเสียท่าได้ว่าถ้าซาโบไม่มาช่วยเพราะว่าตอนนั้นคือลูฟี่ก็หมดแรงแล้วจริงๆนะครับต้องรอแบบอีกพักใหญ่ๆเลยที่โคศกเนี่ยมันนับถอยหลังจนพลังของลูฟี่เนี่ยฟื้นคืนมาแล้วลูฟี่ก็รีบพุ่งไปเอาหัวรับดาบของรีเบคก้ากระจายเป็นเสี่ยงๆนะครับหมายถึงดาบกระจายนะไม่ใช่หัวกระจายไอ้ตรงจุดนี้ถ้าคิดเล่นๆขำๆนะครับว่าสมมติว่าตอนนู้นเบอร์เจสมันฆ่าลูฟี่ได้จริงและชิงพลังไปเนี่ยเบอร์เจสจะเป็นผู้ใช้พลังพิเศษจากผลปีศาจผลฮิโตฮิโตโมเดลเทพเจ้านิกะนะครับแล้วก็นึกภาพเบอร์เจสแปลงร่างเป็นเทพนิกะนี่แม่ แต่มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับหรือต่อให้สมมุติว่าถ้ามันจะเป็นไปได้เนี่ยมันจะต้องมีเหตุการณ์อะไรสักอย่างที่ทำให้ลูฟี่เนี่ยรอดพ้นมาได้นะครับเพราะว่ามันคือการดลบันดาลของเทพเจ้านิกะนั่นเองเปรียบเสมือนว่าเทพนิกะเนี่ยเลือกตัวลูฟี่ไว้แล้วนะครับนี่ โอเคทีนี้ในส่วนของแผลเป็นที่ตาแชงเนี่ยแม้แต่คนในกลุ่มหนวดขาวเองก็ไม่รู้นะครับตัวของหนวดขาวก็เพิ่งรู้จากปากคำของแชงในตอนที่แชงเนี่ยเดินทางมานั่งเล่าให้ฟังบนเรือนู้นว่าแผลนี้ไม่ได้มาจากการผจญภัยและก็ไม่ได้มาจากฝีมือของตาเหี่ยวด้วยคนที่ฝากรอยแผลนี้ไว้กับฉันก็คือคนของนายหนวดดำทีชยังไงล่ะฉันไม่ได้ประมาทเลยสักนิดเดียวทีนี้ก็รู้แล้วใช่ไหมว่าฉันอยากจะบอกอะไรนะหนวดขาว ไอ้เจ้าหมอนั่นน่ะมันรอโอกาสอยู่มันหลบซ่อนตัวเองอยู่ภายใต้ชื่อเสียงอันยิ่งใหญ่ของหนวดขาวตลอดเวลาที่ผ่านมาจนมันได้พลังที่ต้องการมันถึงได้เริ่มเคลื่อนไหวคุณจะเข้าใจหรือไม่เขาจ้องจะเล่นคุณ แชงเนี่ยนอกจากจะมาเตือนเรื่องของหนวดดำว่าเขาอันตรายนะเออเนี่ยยังมาขอให้หนวดขาวช่วยหยุดเอสไว้ทีนะครับคือไม่ได้สบประมาทเอสนะเพราะเคยเห็นเอสแล้วแล้วก็รู้ว่าเขาแข็งแกร่งมากนะครับแต่มันยังไม่ถึงเวลาที่สองคนนั้นจะปะทะกัน ขืนปล่อยให้เอสตามล่าหนวดดำตามอำเภอใจในตอนนี้แล้วไปเจอกันเข้าสักวันเนี่ยจะต้องเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแน่แล้วมันก็ดันเป็นตามนั้นจริงๆนะครับและเป็นเรื่องที่ใหญ่โตมากๆสุดท้ายมันก็ส่งผลให้หนวดขาวที่ดื้อไม่ยอมฟังผมแดงกับเอสที่ไม่ยอมใครเนี่ยต้องจบชีวิตลงในท้ายที่สุดนะครับอันนี้พอไปนึกย้อนแล้วก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็เศร้าเหมือนกันนะเพราะว่าครั้งแรกในตอนที่เอสได้เจอกับแชงเนี่ยคือยังเจอกันดีๆอยู่เลยแล้วก็นั่งพูดคุยกันอย่างสนุกสนานนะครับนั่งปาร์ตี้สังสรรค์กันพอแชงได้มาเจอกับเอสอีกรอบนึงก็คือเป็นตอนที่เอสเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว ทั้งที่แชงเนี่ยก็พยายามไปเตือนหนวดขาวตั้งแต่ตอนนู้นแล้วนะครับคนที่รับรู้ได้ถึงความอันตรายของทีชหนวดดำได้เป็นอย่างดีเนี่ยก็คือแชงผมแดงของเรานี่เองเพราะว่าตอนที่สู้กันแบบไม่ประมาทเลยแม้แต่น้อยแล้วแชงยังได้แผลเป็นขนาดนี้มาเนี่ยตอนนั้นทีชก็ยังไม่มีผลปีศาจนะครับเป็นเหมือนการบอกให้รู้ว่าทักษะการต่อสู้ของทีชเองเนี่ยก็ไม่ธรรมดาถึงแม้ว่ามันจะมีนิสัยเป็นแบบนั้นแล้วก็มีความมั่นใจเกินเหตุทำให้ประมาทอยู่ตลอดแต่มันเก่งนะครับซึ่งในส่วนของฉากย้อนอดีตสมัยที่ทีชอยู่กลุ่มโจรสลัดหนวดขาวเนี่ยจะเห็นว่าเขาใช้อาวุธเป็นกรงเล็บแบบนี้นะครับให้เห็นว่าเออเขาใช้อะไรฝากรอยแผลเป็นไว้ให้กับแชงแต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาฝากรอยแผลไว้ตอนที่เป็นฉากย้อนอันนี้เลยนะอันนี้เขาแค่ให้เห็นอาวุธประจำตัวของทีชสมัยก่อนเลยเฉยๆแต่รายละเอียดการต่อสู้ระหว่างสองคนนี้จริงๆนอกเหนือจากนั้นเนี่ยยังไม่รู้นะครับเพราะว่าขนาดกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวเองก็ยังไม่รู้ว่าทีชมันไปทำแบบนั้นตอนไหนวะนะอันนี้น่าสนใจมากว่า เรื่องราวระหว่างแชงผมแดงกับทีชหนวดดำนะครับจะมีให้เราได้อ่านเพิ่มเติมกันในอนาคตอันใกล้หรือเปล่าและในช่วงนี้ก็เป็นช่วงซาก้าสุดท้ายนะครับตอนนี้เนื้อเรื่องกำลังส่งบทบาทให้กับสองกลุ่มนี้กันอย่างเมามัน ที่ก่อนหน้านั้นนะครับมีการ show off กลุ่มโจรสลัดหนวดดำกับพลังผลปีศาจแบบใหม่ในการสู้กับลอแล้วก็มีการ show off กลุ่มโจรสลัดผมแดงนะครับที่โชว์ลีลาการกำราบคิดแล้วก็กำลังจะ off โชว์กลุ่มโจรสลัดหนวดดำอีกรอบหนึ่งในฮาจิโนสึซึ่งไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในส่วนของฝั่งหนวดดำบนเกาะฮาจิโนสึกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบมุมชวนคุยสั้นๆเกี่ยวกับโจลูโนทิชบาน่าผู้นี้มีอดีตกับผลปีศาจแล้วก็แผลที่ตาซ้ายของแชงผมแดงนะครับนี่ยังไม่รวมแผลเป็นที่ขาซ้ายของแชงผมแดงอีกนะที่เราเห็นมาตั้งแต่เล่มแรกเลยแต่ว่าคงจะไม่ได้สำคัญอะไรมากหรอกอาจจะไปเมาล้มทับยากันยุงที่ไหนสักที่ส่วนเรื่องของแผลเป็นของแชงอีกเรื่องนึงที่ผมชอบมากบนโลกอินเทอร์เน็ตนะครับคือในยุคสมัยก่อนที่เราจะเห็นว่าหนวดดำเนี่ยมันใช้อาวุธเป็นกรงเล็บแล้วข่วนหน้าแชงนะครับ คนที่สงสัยว่าหนวดดำมันไปฝากรอยแผลไว้ยังไงวะน่ะมีคนที่คิดว่าทีชเนี่ยมันใช้ฟันของมันงับหัวแชงเป็นรอยยาวนะครับแล้วฟันทีชเนี่ยก็หักตามไปด้วยเลยมีสภาพเป็นฟันฮิปโปแบบที่เห็นคืออันนี้ผมชอบมาก <laughs> คิดได้ยังไงวะน่ะ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของแผลที่ตาซ้ายของแชงและที่ปกป้องแสงสีฟ้าได้ทั้งตาซ้ายและตาขวานั่นก็คือแว่นออปติสกับกรอบแว่นรุ่นใหม่สุดเท่มาคู่กันทั้งรุ่นทรงกลมอย่างแฟนทอมที่ตะล่อมแสงสีฟ้าออกไปหรือรุ่น Spitfire ในทรงเหลี่ยมวัสดุชั้นเยี่ยมทั้งคู่อย่าง Exalted Stainless Steel ใส่ชิวๆกับหูฟังน้ำหนักเบาจังสั่งทำแว่นสายตาก็ได้ชอบทรงไหนก็เลือกหยิบได้เลยหรือจะเสยทั้งคู่ก็ลองดูกันได้และอย่าลืมใช้โค้ด gladiuz เพื่อรับส่วนลดอีกหนึ่งร้อยบาทได้อีกต่างหาก ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ยังอยู่จนถึงจุดๆนี้แล้วก็กราบขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับโดยเฉพาะคนที่กดสมัครสมาชิกเพื่อ support ช่องนี้มาตลอดตั้งแต่ระดับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ End Credit นะครับที่เราได้ขึ้นชื่อไว้ในท้ายคลิปนะครับหรือเป็นร้อยเลยเหรอพี่แล้วก็ใจดีจังเลยยี่สิบบาทนะครับก็เดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งคลิปนะครับที่ผมทำค้างไว้ยังไม่เสร็จคือคลิปฝั่งกลุ่มหนวดดำในศึกการต่อสู้บนฮาจิโนสึนี้นะครับพูดหลายรอบแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวรีบกลับไปทำต่อให้เสร็จนะฮะแล้วจะลงตามมาทีหลังให้เร็วที่สุดนะครับผม สถานการณ์ปัจจุบันของผมเนี่ยคือผ่านมาอาทิตย์หนึ่งแล้วยังเจ็บคออยู่นะครับแต่ว่าไม่ไอแล้วก็ไม่มีไข้แล้วด้วยนะครับน่าจะรอดจากโควิดแล้วแหละเขายังชั่วหน่อย ช่วงที่ผ่านมาก็พยายามพักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วก็กินของดีๆมีประโยชน์ที่มันบูสต์ภูมิต้านทานนะครับพวกบะหมี่กึ่งนี่คืองดไว้ก่อนเลย <laughs> คือมันจะได้ต้านไวรัสได้นะอันนั้นน่าจะช่วยอยู่สุดท้ายของสุดท้ายนี้ขอขอบคุณคนที่กดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์พูดคุยกันมาตลอดทุกคลิปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ